จริงๆนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมเนี่ยบางทีคนก็มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มเติมขึ้น
อืม ด้วยวิถีชีวิตคนปัจจุบันนะคะที่ต้องทำงานนอกบ้านส่วนใหญ่เนาะไม่ค่อยให้เวลากับเรื่องอาหารการกินของตัวเองเท่าไหร่พี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในนั้นนะเราก็ไม่ค่อยให้เวลามากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเลือกเหมือนกันนะกับการใช้อาหารเสริมเข้ามาช่วยใช่
ค่ะ บอกรักตัวเองผ่านสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจที่ดีนะคะวันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
topic ของเราก็คือกินดีอยู่ดีเป็นการลงทุนหรือค่าใช้จ่าย
อืม อืมอยากกินดีอยู่ดีมากเลยฮะ
อ่าแต่ก่อนอื่นนี่ต้องคุยกันก่อนว่ากิน่ดีเท่ากับอะไร
ใช อืมกินดีคืออะไรเนาะ
<laughs> กินดีคืออะไรโฮตาเตะ
<laughs> พี่ว่าเอาง่ายๆเลยนะง่ายๆเลย
ค่ะ
ว่ากินดีก็คือกินอะไรกินครบกินหลากหลายกินปริมาณถึงแล้วก็ปลอดภัย
ครบนี่ครบอะไรคะ
ครบห้าหมู่ <laughs> ครบอาหารครบห้าหมู่เลย
โอ้โห บางคนอาจจะเป็นเหมือนแป้งได้ยินคำว่าห้าหมู่ปุ๊บ สมองกำลังคำนวณ ติ้ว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 
ว่าอะไรบ้างเหรอ
ห้าหมู่มีอะไรบ้าง
อ่าโอเคอาหารหลักๆที่คนกินทั่วไปเลยนะคนก็จะนึกถึงอันที่หนึ่งก็ต้องมีแป้งเนาะโปรตีนนะคะแล้วก็มีไขมันอันนี้จะเป็นแหล่งที่แบบว่าเป็นอาหารหลักของมนุษย์อยู่แล้วแล้วก็จะมีอีกสองตัวที่เราใช้สำหรับเป็นอาหารที่จริงๆมันสำคัญนะแต่มันอาจจะไม่ได้เป็นตรงๆกับสามตัวนี้ก็คือผักผลไม้วิตามินเกลือแร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าในผักผลไม้ก็มีทั้งวิตามินและเกลือแร่
ใช่ค่ะจริงๆมันมีอย่างอื่นด้วยนะใช่ผลมันก็จะมีทั้งแป้งน้ำตาลด้วยนะในผักผลไม้ไม่ใช่ไม่มีนะ
แล้วถ้าเรากินห้าหมู่ครบทุกมื้อทุกวันเนี่ย
ค่ะ
แปลว่าเราได้ถือว่าเรากินดีแล้วหรือยังคะพี่ติ๋ว
กินเฉพาะห้าหมู่ครบทุกแต่มันต้องมันไม่ใช่แค่ห้าหมู่อย่างเดียวนะต้องหลากหลายด้วยนะคะอ่ะอย่างเช่นสมมติว่ากินสมมติว่าผักอย่างเงี้ยผักมันมีตั้งหลายชนิดเนาะถ้าสมมติเรากินแบบเช่นกินคะน้าทุกวันทุกวันทุกวันเรากินคะน้าหมูกรอบเราก็ได้แต่สารสำคัญที่อยู่ในคะน้าและรวมทั้งสารเคมีที่ใช้กับคะน้าด้วย <laughs> เพราะจริงๆพืชผักแต่ละอย่างเขาใช้สารเคมีไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการที่คุณกินหลากหลายอ่ะเช่นเปลี่ยนชนิดผักเปลี่ยนสีของผักเพราะสีของผักแต่ละชนิดน่ะมันก็คือสารอาหารที่ให้ประโยชน์แต่ละอย่างกับร่างกายไม่เหมือนกันด้วยสารเคมีที่เขาใช้ในการที่จะแบบป้องกันแมลงมันก็ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นการกินหลากหลายก็คือกระจายความเสี่ยงเรื่องสารเคมีด้วยเหมือนกัน
อ๋อ แล้ว แล้วแปลว่ามันปลอดภัยเหรอคะ
ใช่ มันก็ดีกว่ากินอย่างเดียวทุกวัน
<laughs>
นะอันนั้นคือความหลากหลายเนาะทีนี้พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือปริมาณใช่ไหมเช่นปริมาณเช่นอะไรเช่นสมมติว่าตามกระทรวงสาธารณสุขเลยละกันบอกว่ากินผักพอต้องกินสี่ร้อยกรัมต่อวันหรือถ้าเป็นไฟเบอร์นะเป็นไฟเบอร์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อวันผักครึ่งกิโลนะแล้วเราต้องกินพยายามกินหลากหลายด้วยให้ได้ครึ่งกิโลถามว่าเรากินได้ไหมทุกวันผักครึ่งกิโลแบบหลากหลายหลากสีประมาณห้าสีต่อวันเนี้ยกว่าจะไปหากว่าจะไปอะไรนะกว่าจะเตรียมเพราะฉะนั้นอันอันนี้คือต้องต้องหลากหลายครบห้าหมู่หลากหลายนะคะปลอดภัยด้วยนะคำว่าปลอดภัยก็คือเมื่อกี้ปริมาณถึงด้วยนะสี่ร้อยกรัม
โอ้
ปลอดภัยด้วยคำว่าปลอดภัยก็คือเอางี้สารสารเคมีให้น้อยหน่อยหรือไม่ก็เป็นผักออร์แกนิกอะค่ะซึ่งผักออร์แกนิกก็แน่นอนมันก็จะต้นทุนสูงกว่า
แปลว่าถ้าสรุปเนี่ยเมื่อกี้เราต้องทานอาหารหลักให้ครบห้าหมู่
ใช
ตอนนี้ไม่ใช่อะไรนะคะพี่ติ๋วหัวสมองของแป้งเนี่ยกำลังจะเริ่มคำนวณว่าแล้วถ้าเริ่มต้นเราต้องกินโปรตีนกี่กรัมต่อวัน
่ใช่ อ๋อค่ะเป็นคำถามที่ดีค่ะเพราะว่าจริงๆอาหารไทยนะเป็นอาหารที่มีประโยชน์มากเรื่องสมุนไพรเนาะแต่ตำรับอาหารไทยส่วนใหญ่อะเรากินโปรตีนไม่ค่อยถึงคำว่าถึงคืออะไรเอาเป็นว่าคำนวณแบบพื้นๆง่ายๆเลยนะก็คือหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโลแป้งน้ำหนักเท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
ถ้ากินพื้นๆเพื่อไม่ให้ขาดก็คือห้าสิบกรัมต่อวันห้าสิบกรัมแป้งกินข้าววันละกี่มื้ออาหารวันละกี่มื้อ
ห้าสิบกรัม สามมื้อค่ะ
สามมื้อเอาสามหารเลยสามหารก็ประมาณอ่ะประมาณมื้อละประมาณยี่สิบอ่ะสมมตินะสิบกว่ายี่สิบกรัมเพราะบางมื้ออาจจะกินน้อยบางมื้ออาจจะกินมากอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ได้รวมแล้วเนี่ยประมาณห้าสิบกรัมต่อวันถามว่าเราทุกวันที่เรากินอาหารทุกวันนี้เรากินได้ห้าสิบกรัมต่อวันห้าสิบกรัมต่อวันนี่คือโปรตีนนะคะแต่ว่าถ้าคิดเป็นอาหารจริงๆมันไม่ใช่ห้าสิบกรัมนะหมายถึงว่าอ่ะสมมติว่าเรานึกถึงกินไก่อ่ะกินอกไก่ชอบกินอกไก่ไหมฮะ
อ๋อก็มื้อละ ค่ะ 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 ได้อยู่นะคะ
<laughs> กินอกไก่อ่ะขีดหนึ่งอาจจะประมาณยี่สิบบวกนิดๆเพราะฉะนั้นพวกเนื้อสัตว์นะคะปลาอย่างเงี้ยนะคะไก่แล้วก็หมูเนี่ยก็ประมาณหนึ่งขีดร้อยกรัมก็ได้โปรตีนประมาณยี่สิบบวกลบละกันประมาณนี้ก็คร่าวๆวันละสามขีดนะคะถ้าเป็นไข่ฟองหนึ่งจะมีโปรตีนประมาณ
แปลว่าต้องกินหมูวันละสามขีด
หกถึงเจ็ด กรัมตีไปสักเจ็ดกรัมก็ได้
โอ้โห
จะกินยี่สิบนี่ก็คือสามฟองแล้ว
แปลว่าแป้งต้องกินไข่วันละเก้าฟองเลยเหรอคะพี่ติ๋ว
ถ้ากินไข่อย่างเดียวนะคะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวมีของแถมนะไปกินแบบนี้นะคะก็เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็ต้องกินหลากหลายแหละก็ต้องกินหลายแหล่งเนี่ยโปรตีนก็ต้องกินหลายแหล่งเหมือนกันอาจจะมีหมูมีไก่
เป่ากำลังคำนวณว่าถ้าวันนี้เราจะกินดีแบบที่พี่ติ๋วบอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องกินให้ครบห้าหมู่แปลว่าเราจะต้องกินโปรตีนให้ได้ห้าสิบกรัมผักให้ได้ครึ่งกิโล
โดยประมาณฮะ
<laughs> แล้วก็เราต้องทานข้าวอีก
จริงๆสัดส่วนอะข้าวอาจจะประมาณหนึ่งในสี่คือแบบไม่ได้ต้องเยอะมากนะเราไม่ใช่เป็นคนที่ใช้พลังงานมากแบบว่าทำงานไร่ทำงานนาเนาะแบบว่าเรานั่งโต๊ะเราอะไรอย่างเงี้ยก็ทานข้าวอย่างที่เราทานปกติอะค่ะประมาณถ้าเราแบ่งอาหารเป็นสี่ส่วนนะหนึ่งในสี่ส่วนก็พอแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนนี้กำลังนึกถึงเพื่อนๆหลายๆคนหรือว่าตัวเองเวลาเราออกไปทำงานข้างนอกเราอาจจะทานข้าวแถวๆออฟฟิศของเราที่มีข้าวหนึ่งจานแล้วก็มีไข่พะโล้ครึ่งใบครึ่งลูกแล้วก็มีหมูติดมันสักหนึ่งชิ้นแล้วก็คะน้าสักสามใบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อื ม อ่า <laughs> ใช่ เออ อ่า
แปลว่าทุกๆวันถ้าเราทานแบบนี้เราได้อาหารไม่ครบ
ไม่ครบแล้วก็
กินแปลว่าเรากินไม่ดีอยู่
ใช่ขาดบางอย่างและเกินบางอย่างด้วย
แล้วทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันง่ายขึ้น เพราะว่าจริงๆถ้าฟังตามที่พี่ติ๋วพูดมาเมื่อสักครู่เนี้ยแล้วเราต้องเตรียมอาหารในการที่เราจะอยู่ในการกินดีเนี่ย
ค่ะ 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 อืม
หนึ่งคือผักออร์แกนิกเนี่ยราคา
อืม
ก็ค่อนข้างจะแพงนะคะ
ก็ก็จะแพงกว่าปกติหน่อยนึงใช่ใช่
อ่าแล้วก็โปรตีนถ้าเราจะต้องทานโปรตีนให้ได้ห้าสิบกรัมเนี่ย
อืมอืม
มันก็ต้องโหไข่วันละเก้าลูก
ค่ะเอา ไม่ก็ไม่ได้สนับสนุนกินขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่าก็ต้องหลากหลายแหละอาจจะมีหมูไก่ไข่ถั่วก็ได้นะคะเต้าหู้อะไรเงี้ยได้หมด
สมมุติเราไปสั่งข้าวขาหมูจานหนึ่งเนี่ย
อืม
เราจะสั่งแค่หมูอย่างเดียวจานหนึ่งก็ร้อยบาทละในขณะที่ข้าวจานหนึ่งแค่สิบถึงยี่สิบบาท
อืม ใช่เนี่ยเขาถึงบอกว่าพยายามส่งเสริมให้กินโปรตีนแต่โปรตีนแพงกว่าข้าว
แปลว่าการที่เราจะกินดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้ทุกคน
ค่ะ ถูกต้องค่ะหนึ่งมันด้วยด้วยทั้งเรื่องเวลาด้วยเนาะอันที่สองเนี่ยมันก็การกินดีให้ได้ครบแล้วก็คุณภาพดีปลอดภัยแบบนั้นก็คือก็ต้องมีเงินแหละพูดง่ายๆเนาะก็ต้องซื้อของดีอ่ะ
แล้วพี่ติ๋วคิดว่าอาหารเสริมเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถกินดีขึ้นได้ไหมคะ
ด้วยวิถีชีวิตคนปัจจุบันนะคะที่ต้องทำงานนอกบ้านส่วนใหญ่เนาะไม่ค่อยให้เวลากับเรื่องอาหารการกินของตัวเองเท่าไหร่พี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในนั้นนะเราก็ไม่ค่อยให้เวลามากเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เลยเลือกเหมือนกันนะกับการใช้อาหารเสริมเข้ามาช่วยผลิตภัณฑ์สุขภาพนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเข้ามาช่วยมันสะดวกแล้วมันก็ปลอดภัยนะในมุมของการผลิตเนาะแล้วก็พี่รู้ปริมาณในการกินค่อนข้างชัดเจนเช่นถ้าพี่จะกินโปรตีนเพิ่มพี่รู้ว่าพี่ต้องกินโปรตีนห้าสิบกรัมต่อวันพี่รู้ว่าในแต่ละวันน่ะพี่กินโปรตีนถ้าไม่เสริมเลยพี่กินได้ประมาณยี่สิบกรัมพี่ต้องเสริมอีกสามสิบกรัมพี่ก็หาโปรตีนเสริมกินอีกสามสิบกรัมก็โอเคละอย่างเงี้ยมันง่ายกว่า
ค่ะ อา อืม เพราะฉะนั้นมันก็จะเข้ามาช่วยเติมในส่วนที่มันขาดไป
ที่มันขาดใช่
อย่างไฟเบอร์เนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องไปทานผักถึง
อ๋อใช่
ถึง
จริงๆพี่เป็นคนชอบกินผักนะโดยส่วนตัวนะแต่เราไม่ได้มีเวลาไปแบบจัดการตัวเองกับแบบขนาดนั้นนะต้องไปซื้อผักห้าสีต้องแบบว่าต้องออร์แกนิกต้องปลอดภัยต้องอะไรทุกอย่างคือแบบเราก็รู้สึกว่าเออเราก็กินเท่าที่เราเราจัดหาในบางวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีพวกผลิตภัณฑ์เสริมที่มันสามารถที่จะให้เรื่องไฟเบอร์พวกวิตามินเกลือแร่ phytonutrient พวกพฤกษเคมีที่มันอยู่ในผักผลไม้อะถ้าเรากินแบบนั้นได้พี่ก็ถือว่าพี่ก็ได้สารอาหารครบละ
อืม แปลว่ามันก็เข้ามาทำให้ หนึ่ง ชีวิตสะดวกขึ้นสองคือควบคุมรายจ่าย
สะดวกขึ้น
ควบคุม budget
ใช่เรา plan ได้เอาเงี้ยถือว่า plan ได้
plan ก็ plan ได้
plan ได้
ถือว่าใช้จ่ายเพื่อการกินดีที่ถูกกว่าอีก
ใช่ถ้าเราถ้าเรา plan ได้นะ
และก็ปลอดภัยกว่าด้วยค่ะแต่ก็การที่เราทานผลิตภัณฑ์เสริมที่เขาได้คัดสรร
นะคะ เรา ค่ะ
หรือดูแลเรื่องความปลอดภัยมาแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยเราได้
ค่ะ แต่นี้มันก็มีประเด็นหนึ่งซึ่งเราต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพวกนี้มันมีเยอะมากในตลาดนะคะมันมีทั้งได้มาตรฐานมีคุณภาพกับไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีเลือกเหมือนกันเพราะว่าถ้ากินแบบไม่ได้มาตรฐานหรือไม่มีคุณภาพไม่ปลอดภัยก็อันตรายนะพูดถึงจริงๆสมัยก่อนน่ะบอกเลยว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้กินอาหารเสริมนะเพราะพี่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยสมัยก่อนนะเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าพอเรามารู้จักอาหารเสริมที่มีคุณภาพที่ได้มาตรฐานแล้วเราศึกษาแล้วว่าเฮ้ยมันเห็นผลปลอดภัยยังไงได้ผลยังไงเราถึงได้เชื่อว่าไอ้ตัวถ้ามันถ้ามันกินแล้วมันได้ผลจริงๆพี่เองก็เป็นคนระวังสุขภาพเหมือนกันพี่ก็ไปตรวจร่างกายทุกปีแหละนะคะดูค่าตับค่าไตของตัวเองว่าเอ๊ะมันมีผลกับตับไตแล้วหรือเปล่ากินมาสิบปีเนี่ยก็ยังดีค่ะวัดครั้งสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วนี้พี่ค่าไตก็อยู่ที่เก้าสิบนะขนาดอายุขนาดนี้
ค่ะ โหถือว่าดีมากเลยปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
ดีมากใช่ หกสิบหกราคา
โอ้โห ต้องถือว่า
ค่าไตยังเก้าสิบเลยนะตอนนี้
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
นะแต่จริงๆอย่างที่พี่บอกมันก็ต้องเลือกนะอันนี้คือต้องพี่ต้องบอกว่าต้องเลือกต้องศึกษาเนาะอย่าไปกินแบบตามโฆษณาไหนก็กินตามนั้นไม่ได้ไม่ได้อันตรายนะคะพี่พี่ก็ต้องบอกว่างั้น
จริงๆนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมเนี่ยบางทีคนก็มองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มเติมขึ้น
อื ม
พี่ติ๋วมองเรื่องนี้ยังไงคะ
พี่ว่าจริงๆเรื่องนี้นะมันเป็นเรื่องของมุมมองจริงๆนะคะแต่เอาเป็นว่าเป็นมุมมองพี่ละกันนะคะในฐานะที่เราก็คือดูแลสุขภาพมานานด้วยนะคะ
ค่ะ เราเป็นซีเนียร์
<laughs> ไม่ต้องพูด senior ไม่ต้องพูด senior อายุเป็นเพียงตัวเลข
เราเป็นวัย เราเป็นวัยรุ่นมาก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่พี่มองว่ามุมมองของพี่แล้วกันนะในการที่เราเอาเงินมาใช้จ่ายตรงนี้มาลงทุนตรงนี้นะคะแล้วทำให้เราอย่างที่พี่บอกพี่ตอนนี้พี่รู้แล้วว่าพี่ขาดอะไรแล้วพี่เติมอะไรจากตัวเองด้วยประสบการณ์ตัวเองว่าสิ่งที่พี่เติมเข้าไปอ่ะมันทำให้พี่ดีขึ้นยังไงแล้วพี่ก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีสุขภาพที่ดีขึ้นสิ่งที่เป็นเดิมเช่นโรคภูมิแพ้ก็น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยคือพอพี่เห็นผลแบบนี้พี่รู้เลยว่าการที่พี่ต้องจ่ายเพิ่มอีกหน่อยอ่ะมันคุ้มค่ากับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นที่เป็นปกติของพี่แล้วถามว่าถ้าพี่จะเลิกไม่กินตรงนี้แล้วพี่กลับไปเป็นภูมิแพ้เหมือนเดิมพี่ก็ไม่เอานะพี่พี่ก็จะยังกินอยู่เพื่อพี่จะแบบว่าใช้ชีวิตปกติได้ใช้แบบไปเที่ยวกับเพื่อนได้ไปกินอาหารอย่างคือปกติอ่ะไม่นั้นพี่ตื่นขึ้นมาไอจามขี้มูกไหลไอจามทุกวันนะพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
จริงๆแป้งมองว่าคำนี้เป็นคำที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือคำว่าคุณภาพชีวิต
อืม อืมใช่ค่ะ
แล้วก็หลายคนอาจจะมองข้าม
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบางทีการที่เราดูแลสุขภาพมันเป็นการซื้อคุณภาพชีวิตในอนาคตของเราจริงๆนะคะ
ค่ะ จริงจริงค่ะจริง
เพราะถ้าวันนี้อย่างที่เราเคยคุยกันหลายๆครั้งว่า
อืม ค่ะ
เฮ้ยถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพแล้วเราเป็นโรคมะเร็งเป็น
อืม ค่ะ
โรคไตตั้งแต่อายุ สามสิบ สี่สิบแล้วคุณภาพชีวิตหลังจากนี้ของเราเป็นยังไงอย่างคุณพ่อแป้งเป็นตัวอย่างอะนะคะ
อืมโอ้โห ไม่อยากคิดถึงเลย ค่ะ
เป็นโรคร้ายตั้งแต่อายุ หกสิบ หลังจากรักษาโรคเนี่ย ห้าปีสิบ
ค่ะ
ปีก็คือทานอาหารไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราถือว่าคุณภาพชีวิตของเขาก็คือแย่ลง
อืม เนาะ
แปลว่าเราสามารถพูดได้ถูกไหมคะว่าเราสามารถดูแลตัวเอง การกินดีของเราวันนี้เป็นการซื้อคุณภาพชีวิตในอนาคต
เพื่อใช่ค่ะ แน่นอนค่ะถ้าสมมุติว่าเราลงทุนตรงนี้อย่างที่พี่เคยเล่าให้ฟังนะว่าให้ลงทุนขนาดไหนอะเราไม่มีทางหมดตัวแน่นอนอะถ้าเทียบกับเมื่อเราป่วยแล้วต้องรักษานะตรงนั้นนะมากกว่าเยอะเราสามารถหมดตัวได้เลยทั้งครอบครัวทั้งตระกูลได้เลยอะพูดง่ายๆแบบมันเป็นเรื่องอย่างนั้นจริงๆพี่เคยเจอเคสแบบลูกที่ต้องดูแลคุณพ่ออะไรเงี้ยค่ะคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยรักษาเป็นสิบล้านเลยนะคุณพ่อในที่สุดเสียชีวิตนะแต่ตัวเองก็เงินหมดไงคือพี่เชื่อว่าถ้าคุณพ่อเขารู้อ่ะเขาก็คงไม่อยากให้ลูกเขามาใช้เงินแบบนี้หรอก
ทั้งตระกูล ฟังแล้วขนลุก ค่ะ แต่ว่าเรื่องอย่างนี้ก็ห้ามไม่ได้
ห้ามไม่ได้ใช่ใช่
ต้องบอกว่าขายบ้านขายรถนี่เป็นเรื่องไม่เกินเลย
ไจริงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่พี่ว่าตอนนี้มันอยู่ที่เราต้องตระหนักเองเนาะตั้งแต่เรายังแข็งแรง ตระหนักแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเอง ตั้งแต่แข็งแรงแล้วก่อนป่วย เพื่อไม่ให้เราป่วย ไม่ให้เราเป็นภาระตัวเอง ไม่ให้เราเป็นภาระคนอื่นด้วยในครอบครัวนะคะพี่ว่านั้นเป็นเรื่องสำคัญ
แปลว่าการลงทุนกับการกินดีเนี่ยก็เป็นเป็นการซื้อคุณภาพชีวิตในอนาคตที่คุ้มค่ามากๆพอเราพูดถึงการกินดีแล้วอะค่ะพี่ติ๋วเรามาพูดถึงการอยู่ดีกันบ้างดีกว่า
พี่เป็นพี่พี่พี่ลงทุนแน่นอนค่ะ ค่ะ ค่ะอ่าอ่าอ่า
Living a good life เป็นยังไง
ค่ะอืมจริงๆอันนี้มันเป็นคำกว้างเนาะคำว่าอยู่ดีนะคะพอเราพูดถึงอยู่ดีมันก็มีทั้งกายทั้งใจนั่นแหละถ้าถ้าเอากายก่อนก็ได้เนาะกายก่อนก็ต้องถ้ากินดีแล้วก็ต้องนอนดีออกกำลังดีอ่ะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีคิดดีด้วยนะคะนี่ก็เป็นการใช้ชีวิตที่ดีถูกไหมคะ
ค่ะ อืม แล้วเราจะทำยังไงให้การใช้ชีวิตที่ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นสำหรับหลายๆคนล่ะคะ
พี่ว่านี่เราต้องจัดการเนาะสภาพแวดล้อมของตัวเองคำว่าสภาพแวดล้อมนี่มีทุกอย่างค่ะทั้งเรื่องบ้านช่องเพื่อนฝูงที่เราคบหนังสือที่เราอ่านพี่ว่าเป็นเรื่องที่เราจัดการได้เรื่องพวกเนี้ยนะคะเช่นถ้าเราอยากจะมีความสุขกับอารมณ์ที่ดีของเราความคิดที่ดีของเราเราก็ต้องเลือกเสพสื่อหรือหนังสือที่มันช่วยจะลงความคิดของเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แปลว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาที่การตั้งเป้าแหละว่าหลังจากนี้ในอนาคตเราอยากที่จะมีคุณภาพชีวิตแบบไหนกินแบบมีความเป็นอยู่อย่างไรเราถึงจะมาจัดการที่ต้นเหตุว่าทำไมเราถึงต้องกินดีแล้วก็ดูแลสภาพจิตใจของเราให้ดี
อืม ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ พี่เชื่อว่าคนที่เขาอยากมีสุขภาพดีอ่ะเขาจะดูแลทั้งกายทั้งใจอยู่แล้วล่ะเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าใจเครียดถ้าใจเราแบบไม่ดีเนาะมันมีผลกับกายอยู่แล้วคนกลุ่มที่ดูแลสุขภาพจะเป็นกลุ่มที่แบบอาจจะเป็นกวนทำบุญนั่งสมาธิด้วยออกกำลังด้วยมันก็จะเป็นแนวแนวกลุ่มแบบนี้แหละ
อ่าเป็นกวนเดียวกัน
กวนๆประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเขาจะมองในมุมประมาณนี้
ใช่เพราะว่าแป้งสังเกตว่าพอเริ่มต้นออกกำลังกายคนออกกำลังกายจะระวังอาหารการกิน่
ใช
พอเราเริ่มระวังอาหารการกินมันก็จะลุกลามไปถึงการนอนให้ดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วพอเรานอนดีขึ้นสภาพจิตใจของเราก็จะเริ่มผ่องใสมากขึ้นเราก็จะเริ่มไม่ชอบฟังเรื่องเครียดหรือเอาตัวเองออกห่างจากเรื่อง
ค่ะ ใช่
toxic มากขึ้น
ใช่ เรื่องนอนสำคัญนะแป้งพี่ว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบมองข้ามเรื่องนี้เหมือนกันค่ะพี่ในอดีตพี่เป็นคนนอนดึกนะเพราะพี่เป็นคนชอบทำทำงานกลางคืนประเภททำถึงเช้ายังมีเลยอะคือต้องส่งงานแล้วอะคือ deadline deadline ต้องทำให้เสร็จอะเพราะฉะนั้นคือทำจนเสร็จถึงเช้าเลยถึงนอนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าดีไหมถ้าความรู้สึกสุขภาพตัวเองตอนนั้นมันไม่ดีแน่นอนค่ะถ้านอนดึกไม่กี่คืนรู้เลยว่าภูมิแพ้กำเริบคือให้กินอาหารเสริมก็จะกำเริบนะหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเนี่ยเพราะว่าเรานอนไม่ดีแล้วพี่สังเกตว่าบางครั้งเรารู้สึกเริ่มไม่ค่อยสบายนะคะพี่ก็จะแบบเริ่มเริ่มนอนคือพี่จะนอนดีเลยคือจะเริ่มนอนเร็วขึ้นแล้วก็พยายามนอนนอนยาวขึ้นนะคะนอนถ้าถ้าวันไหนนอนได้ดีนอนหลับลึกหลับยาวนะเชื่อไหมว่าตื่นมาหายเลยอ่ะไม่ต้องกินยาเลยพี่ไม่ชีวิตพี่แทบไม่กินยาเลยนะจนบัดนี้พี่เป็นคนทานยาน้อยมากเลย
อืม นี้ แล้วพี่ติ๋วมีเคล็ดลับในการที่ทำให้เราสามารถเข้านอนได้อย่างมีคุณภาพไหมคะ
คือสมัยก่อนเนี่ยพี่ก็สงสัยตัวเองว่าทำไม สามสี่ทุ่มพี่ไม่เคยง่วงเลยอะทำไมคนอื่นเขานอนได้ยังไง ปรากฏว่าเพิ่งมาเออแต่ก่อนตัวเองกินทั้งชาทั้งกาแฟกินนู่นกินนี่ไงแล้วแต่ก่อนพี่กินชอบกินชาเขียวไงแล้วพี่กินชาเขียวทุกวันแล้วปรากฏว่าพี่จะไปง่วงนอนนะเที่ยงคืนตีหนึ่งถึงจะไปนอน
อืม ค่ะ
พอตอนหลังพี่ก็พี่ลดเรื่องพวกนี้ค่ะพอลดเรื่องพวกนี้เนี่ยพี่ก็รู้สึกว่าง่วงนอนเร็วขึ้น
อืม
นะคะสามสี่ทุ่มพี่ก็ง่วงนอนได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆถ้าพี่ไม่ทำงานกลางคืนการทำงานกลางคืนของพี่อะทำให้พี่นอนยากขึ้นด้วยนะเพราะใช้ความคิดการใช้ความคิดการทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าวันไหนพี่จะนอนเร็วคือพี่จะต้องไม่ทำงานกลางคืน
เขาก็เลยถึงต้องมีสูตรสิบสองหนึ่งพี่ติ๋วเคยได้ยินสูตรสิบสองหนึ่งไหมคะ
อ่า เคย เคยได้ยินคร่าวๆแบบมันคืออะไรแป้งอืม
อ่าสิบ สิบสองหนึ่งก็คือสิบเนี่ยให้งดคาเฟอีนก่อนนอนสิบชั่วโมง
อื ม
สองเนี่ยก็คืองดทานอาหารก่อนนอนสองชั่วโมง
อื มเอาของพี่ต้องสี่ชั่วโมงเลยล่ะสองชั่วโมงพี่ยังย่อยไม่หมด
เออเพื่อที่ไม่ให้มันย่อยแล้วก็หนึ่งก็คืองดทำงาน
ใช่เลย
หรือว่าดูมือถือ
ใช่
หนึ่งชั่วโมง
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเขาบอกว่าเราทำสิบสองหนึ่งได้เนี่ยเราจะนอนดีขึ้นอันนี้ก็สามารถไปลองปฏิบัติกันได้นะคะ
อืม ค่ะ ได้พี่ขอเป็นสิบสี่หนึ่ง
<laughs> ค่ะแล้วแป้งก็เชื่อว่าวันนี้สิ่งที่เราได้พูดคุยกันนะคะการกินดีอยู่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ฟังนะคะหรือว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยอยู่ในเส้นทางของการดูแลตัวเองแล้วก็รักตัวเองมากขึ้นมันเหมือนการ
ต้องกิน ฮะ อืม ค่ะ
Love your life เนี่ยมันสามารถเริ่มต้นได้ทุกวัน
แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะทุกคน Love your life ได้เลยนะคะทุกวันค่ะ
ค่ะ